สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob รถปี 2020 เลยนะคะ คันนี้แต่ง Club Style เต็มลำเลยค่ะลูกค้า ตัวรถเป็นสีดำเงา VIVID BLACK นะคะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้ค่ะอยู่ที่ 8,753 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้สเปคของตัวรถค่ะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ลูกค้าสเปค MLY ค่ะ เป็นรถที่ผลิตเดือน 9 ปี 20 นะคะ โมเดล FXBB Street Bob ค่ะ Factory HDMC Thailand เครื่องยนต์ Milwaukee 8 107 Cubic 1745CC ค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา VIVID BLACK เดิมๆ จากโรงงานนะคะลูกค้าสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้แต่งมาหล่อ Club Style เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ท่อเป็นของ SAWICKI นะคะ กรองเป็น ARLEN NESS ค่ะ คันนี้จะแต่งเป็นดำตัดแดงนะคะ เท่มากๆนะคะ แล้วก็จูนกล่องคันนี้เป็น VANCE&HINES FUELPAK ค่ะ โม่งนะคะเป็นของ Memphis นะคะ แล้วก็ชิวหน้าสีแดงเป็นของ Legacy ค่ะ ตัวแฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สูง 12 นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ HART♠LUCK นะคะ มือเบรคคลัตช์เป็นของ ELITE ค่ะ เบาะ Custom นะคะ เป็นเดินด้ายสีแดงเข้ากันกับตัวรถค่ะ แล้วก็แคชบาร์ Club Style พักเท้าสีแดงของ Austy นะคะ ได้ไปไม่ต้องแต่งแล้วค่ะลูกค้า คันนี้เจ้าของเดิมแต่งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ท่อกองกล่องครบเลยค่ะ พร้อมลั่นเลยนะคะ แล้วก็คันเกียร์ค่ะเป็นของ Runstock นะคะ คันนี้รถปี 20 ค่ะ เลขเกียร์ T20 สายหัวเทียนสีแดง Screaming Eagle ค่ะ รถสวยเลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ของ ELITE นะคะ มือเบรกคลัชนะคะ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยค่ะ ช่วงนี้ Street Bob มาแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ เล็งน้องคนนี้ไว้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ รีบโทรหรือว่าทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยค่ะ รายละเอียดตัวรถนะคะ ราคาตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ แอดมินลงไว้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับเบอร์โทรกับไลน์แอดมินอยู่มุมบนด้านซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกค้าพบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ